ครับเกมสวนมาเหมือนกันครับเชียงรายมาแล้วครับเฟลิเป้อโมริม ขวามีเกตเตอร์สันถึงด้วยครับถึงเกตเตอร์สันครับพาบอลเข้าไปในกรอบแล้วกดลูกนี้2-1ครับได้ครับทางด้านของเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ
ยิงติดมือของกิติพงษ์ภูแถวเชือกนิดนึงนะครับแต่ว่ามันยังแรงพอที่จะเข้าประตูไปครับเป็นประตูขึ้นนำครับ ของทางด้านลีโอเชียงรายยูไนเต็ดครับ โอ้เนี่ยครับจับบอลเนียนๆเล็งนะครับลูกนี้ติดน่าจะเป็นปลายเท้าเนี่ยครับแล้วโอ้โหลูกนี้ ต่อจังหวะต่อเนื่องเนี่ยโอกาสจะเป็นแฮนด์บอลของอันเดรส ตูเนียสก็มีแต่ว่าบอลเข้าประตูผู้ตัดสินครับให้เป็นประตูไปเลยครับ
ขวามีศิวกรซ้ายมีเฟลิเป้แล้วเกตเตอร์สันเลือกให้ซ้ายครับถึงเฟลิเป้โมริมเฟลิเป้เข้าซ้ายซ้ายยังไม่ยิงแล้วไหลขึ้นกลับมาเกตเตอร์สันโอ้โห 3-1 ครับโอ้จ่อๆเลยครับลูกนี้จบสวยเลยครับ
ผู้เล่นของ BG ครับถลำมารองกันหมดแล้วดูครับโล่งๆคนเดียวแปรย้อนเสาแรกครับ ไม่มีปัญหาเกเตสันครับฉัดประตูที่2ตัวเองในเกมนี้และเป็นประตูขึ้นนำ 3-1 ของลีโอเชียงรายยูไนเต็ดเรียบร้อยครับ